น้ำท่วมบ้านต้องเก็บหลักฐานยังไงให้เคลมผ่านง่ายขึ้น ถ้าบ้านหรือธุรกิจของคุณได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม คลิปนี้สำคัญมากค่ะ เพราะการเก็บหลักฐานตั้งแต่แรกจะช่วยให้เคลมประกันง่ายขึ้น เร็วขึ้น และถูกต้องมากขึ้น หนึ่ง รูปถ่ายหรือคลิปความเสียหาย อย่างแรกเลยนะคะ ถ่ายรูปถ่ายคลิปทุกจุดที่เสียหาย แนะนำให้ใช้แอป Time Stamp หรือเปิดตั้งค่าวันเวลาในกล้อง เพื่อยืนยันช่วงเวลาที่เกิดเหตุได้อย่างชัดเจน ยิ่งเก็บตั้งแต่ตอนน้ำท่วมยิ่งดีค่ะ สอง เมื่อน้ำลดลงแล้ว พอน้ำเริ่มลดนะคะ ให้ทุกคนสำรวจทรัพย์สินทั้งหมดอีกครั้ง ถ่ายรูปความเสียหายทุกจุดอีกรอบ แล้วเก็บภาพด้วยแอป Time Stamp เช่นเดิม รูปทั้งหมดนี้สำคัญมากเพราะใช้ยืนยันตอนประเมินเคลมค่ะ สาม ค่ะ ขั้นตอนในการแจ้งเคลม ให้เราโทรหาเบอร์ call center ของบริษัทประกันทันที แจ้งเหตุการณ์พร้อมส่งรูปหรือคลิปทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบในการพิจารณาเคลมสินไหม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย